เบื่อ กูต้องโพสในเฟซบุ๊กสักทีแหละ พอเราโทรไปท่วงโทรไปท่วง หาว่าเราเป็นเพื่อนที่คบไม่ได้ไม่ใช่ไร หาว่าเราไม่ support กับเพื่อน เวลากูมีกูก็ให้ยืมทุกที่ กูให้ทุกครั้ง กูไม่เคยบ่นไรเลยแต่เวลาวันที่กูไม่มีนี่ไม่กูใช้เสื้อกูต้องไปห่มห้อยห่มปู กูทวงคืน มันว่า คบไม่ได้เอา มันหาว่ากูยังมีชีวิตติดรู้ กินดีอยู่ดีกินดีอยู่ดี พี่ไหนแล้วกูไปนั่งกินนกทองส้มตำนกทองไปปูชาติจูดมันกินดีตรงไหนวะหนังนกทองกูไม่ได้ไปหนังริมเล่ แล้วหาว่ากูแค่รถคันหกเจ็ดล้านว่ากูไปข้อเซลฟี่ถ่ายรูปรถเพื่อนนี่ไม่โดนรถไข่นี่ไม่ใช่ของกูเองที่ว่าในเธอล่ะ ยืมมันขึ้นกันมั่งแหละ พอเราท่วงเลยโกรธพอเราท่วงเลยไม่นับญาติพอเราท่วงเลยไม่นับเพื่อน ว่ากูไม่มีอะถ้ากูมีแหละกูท่วงใช้ล่ะ เห็นไหมอันนี้กูต้องคอยแกงหอยขมนี่กูแกงเลี้ยงหอยขมอยู่นี่ ขุดเท้าอยู่นี่ ไม่ดีไรท่วงเลยไม่ดีไร แรกเรามีเราได้ทั้งเพศเพื่อนพ่อมาอย่าว่าจะยืมตังค์ ค่อยในครัวดีปลีหัวหอมหัวเทียมกูก็ยังให้ แต่พอเราท่วงกลับเนี่ยเราไม่ดีได้ทันทีเราไม่ดีได้ทันทีไม่ดีได้ทันที เดี๋ยวกูไปโพสเลยไปโพสไปโพสลงเฟซบุ๊ก